สวัสดีครับผมพบกับเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map Sheep Farm นะวันนี้เรามาเล่นเป็นฟาร์มแกะกันดีกว่าครับก็จะมีเหมือนขายผลิตภัณฑ์น้องเหมือนเราเลี้ยงฟาร์มที่มีเลี้ยงแกะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ คือเราจะต้องซื้อแกะน้องๆซื้อแกะแบบเยอะหน่อยนะแล้วก็มันจะมีทำกางเกงทำเสื้ออะไรประมาณนี้ครับคือมาแปรรูปอะเอาง่ายๆมาแปรรูปขายเนาะก็จะเป็นแนวเดียวได้เป็นแบบ tycoon มากกว่าครับแต่เหมือนกับว่าโอ้โหแต่เอาเรื่องนะใช้เวลาเอาเรื่องเหมือนกัน ก็จะเป็น tycoon เหมือนตอนที่เต้เคยเล่นที่ว่ามีซื้อปืนซื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นโรงงานทำปืนอะไรประมาณนี้ครับน้องๆก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าจะยังไงนะ เนี่ย คือใช้ระยะเวลาในการเล่นเนาะอย่างที่บอก tycoon เขาก็ต้องแต่ว่าภาพสวยครับน้องอันนี้เต้น่าจะเคยเล่นแล้วแหละ แต่อยู่ดีทำไม ID เต้หายไปไหนไม่รู้นะ อันนี้เต้น่าจะเล่นจนแบบตันแล้วแหละประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีให้ rebirth นะครับน้องก็คือ rebirth ได้อะไรได้นะครับคือ rebirth เสร็จปุ๊บ ก็จะทำให้เรา มีลูกค้าที่หน้าตาแปลกประหลาดมากขึ้น <laughs> เห็นดูแล้วน่าจะ rebirth ได้7ครั้งแต่ว่าน่าจะ rebirth ได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าแค่ยังไม่ได้อัปเดตหรือว่าอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับน้อง ก็เดี๋ยวมาดูนะที่เต้เล่นประมาณครึ่งวันนะจะได้ลักษณะไหนนะครับ น้องๆหลังจากเต้เล่นมาสักพักนะเต้ก็ได้10,000แล้วนะครับตอนนี้นะ10,000ก็คือ ไป rebirth ละเอ้ยไม่ใช่ดิ20,000 rebirth เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวดูว่ามันจะเร่งมากขึ้นแค่ไหนนะครับ โอ้โหแต่เต้บอกเลยอืดมากเลยนะพอมาเริ่มใหม่นะ แต่เงินมันเด้งมากขึ้นครับไวขึ้นแต่ไวขึ้นอยู่นิดหน่อยแต่มันจะมีตัวช่วยครับน้องก็คือเราวิ่งไปมินิเกมนะเขาก็จะเพิ่มอีก เพิ่มได้เยอะอยู่อะอย่างไอ้เนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม4บาทนะนี่ กล่องฟรีครับน้องๆป่าเต้พาไปดูมินิเกมเพิ่มตังค์ดีกว่านะครับน้องๆเราก็มีสายพานนะบันไดเลื่อน วิ่งมาเลยป๊ด มันก็จะมีแบบง่ายแบบปานกลางแล้วก็ยากมากนะครับอันนี้ก็จะคูณตามของเราเพิ่มนะไอ้อันแรกนี่ง่ายสุดก็จะเพิ่ม 1.5 นะครับน้อง นี่ ปานกลางโหยากเลยเต้บอกให้อีปานกลางเนี่ย ไอ้ยิ่งอันนี้นะโหนี่หนักเลยบอกเลย <laughs> เนี่ย แล้วมันจะเป็นเหมือนล่องหนเว้ยน้องจะมองไม่เห็นนะคือมันต้องกระโดดเผื่อคือยากอะ เอาจริงแต่โอ้โหถ้าผ่านตรงนี้ได้นะก็คูณแบบเยอะมากอะครับ เพราะว่าไอ้ง่ายมันจะคูณแค่ 1.5 โหแต่ บอกเลยน้องเสียสุขภาพจิตมาก <laughs> เอาแบบง่ายไปก่อนดีกว่าได้บอกให้เลยนะ ไปครับน้องๆ <laughs> เราแบบง่ายกว่าก็พอนะเดี๋ยวเพิ่มได้เยอะเลยล่ะครับ เพราะทุกทีถ้าเราเล่นนะ ที่มันบวก 20-30 อะครับ แบบบวกแบบราคาแพงๆอะมันจะเป็นแบบที่เราไปฟางอีกอันหนึ่งแล้วไง แต่ไอ้ ขนแกะถูกครับน้องๆ ประมาณนี้เนี่ย อันเนี้ยแค่นี้ก็ยากกันนะเต้บอกให้นะดูดิ นี่เลย ก็เดี๋ยวเนี่ยต้องตั้งใจกระโดดเต้ต้องมองมุมสูงเห็นป่ะถ้างั้นเต้กระโดดไม่ได้ <laughs> แล้วบวกกับเราแม่งตัวนิดเดียวเองนะ นี่ครับ นี่ขนาดง่ายสุดนะ แต่ว่ามันบวกเงินไง ก็เราก็ต้องเล่นน่ะ ก็ไม่ได้ไกลมากครับ แต่ก็โอ้โหเอาเรื่องอะบอกเลย วิ่ง อันเนี้ยถ้าเต้ขายขนแกะนะมันจะอยู่ประมาณ 7 บาทนะครับ แล้วก็ขายกางเกงตอนนี้มันจะอยู่ประมาณ 20 หน่อยๆอะ แต่ว่าพอมันอันนี้เราได้นี้เรามันจะบวกเยอะมากเลยประมาณ 30-40 เลยนะ เดี๋ยวดูนะครับ บวก 10 บาทมาดูเงินนะ บวก 7 บาท 7 บาทนี่คือขนแกะนะ เดี๋ยวถ้าเรา ได้แล้วดูซิไปบวกไปดูขนแกะจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ได้ละผ่านแล้วน้องโอเค ก็เขาก็จะวาร์ปมาด้าบ้านเราเลยนะ กระโดดก่อน อันนี้ยังเดินไม่ได้น้องๆมันเหมือนมันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้พอมันมาจากตรงนั้นแล้วอะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ราคาขนแกะจะเท่าไหร่นะ จาก 7 บาทเป็น 11 บาทนะครับ อันนี้ 31 เลยเห็นปะ และอันนี้เป็น 21 โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับน้องๆก็เราก็ สร้างไปเรื่อยแต่ภาพสวยดีนะ ภาพเหมือนการ์ตูนแบบพวก Harvest Moon อะไรประมาณเนี้ยแบบพวกฟาร์มเลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ไม่แหลกด้วยนะ ก็ไม่หน่วงไม่แหลกไม่อะไรก็เนียนดีครับ ประมาณนี้ โอเคงั้นคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ฝากมาเล่นสายฟาร์มกันแล้วกัน อันนี้จะเป็น tycoon นะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเต้ขอไปปั๊มไอ้นี่ก่อนละตอนนี้เต้ติด Squid Game มากเลยแล้วเต้ชนะ 3 ครั้งนะ โอ้โหตอนนี้เต้ จัดการคนไปประมาณ 20-30 คนเลยนะ โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับน้องๆสวัสดีครับ